จ้าจ้าจ้า
ไปเปียก เก็บของ
จ้า
พ่อ
ฉันเห็นแกไปซ่อมสะพานอยู่กับพวกตำรวจ
คือ พ่อ สะพานมันพังอ่ะชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ชาวบ้านเขาเดือดร้อน ชาวบ้านเดือดร้อนเหรอพี่เปรี้ยวพี่เปรี้ยว พี่เปรี้ยว
อย่านะพี่อ้วน
อ่ะ ลุก ฉันห้ามแกเนี่ยแกเคยฟังฉันไหม อย่าไปยุ่งกับคนข้างนอก
พ่อ ถ้างั้นพ่อก็ต้องขังฉันไว้ตลอดชีวิตแล้วล่ะ
นี่แกท้าฉันเหรอแกท้าฉันเหรอลุงอย่าแกท้าฉันเหรอมานี่
พ่อพี่อ้วนอย่าอย่าพี่อ้วน
แกท้าฉันเหรอ
อย่าอย่า
ลุงอย่า ลุง
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะฉันชินแล้ว
มาดิ
พี่อ้วน
ลุงลุงอย่าขังพี่เปรี้ยวลุง
ลุงอย่าขัง พี่อ้วนฉันขอร้องนะอย่านะอย่าทำเปรี้ยวนะพี่อ้วนพี่อ้วน
ลุงอย่านะลุงไป ลุง อย่าขังพี่เปรี้ยวเลยลุง
ปล่อยพ่อ พี่อ้วนพี่อ้วน
ลุง ลุง
พี่อ้วนอย่านะ
ลุงอย่า ลุงไป ฉันสั่งห้ามใครคุยกับมันเด็ดขาด ห้ามให้น้ำให้อาหารนอกจากฉันคนเดียว
พี่อ้วน
ลุงลุง ลุง
พี่อ้วนอย่าขอนะ
ลุง
เปรี้ยว
พี่เปรี้ยว
เปรี้ยว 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 เป็นไง ทำร้ายลูกก็สบายใจขึ้นหรือยัง
แกก็รู้ว่าฉันไม่อยากทำ
พี่ไม่ควรทำและไม่มีสิทธิ์ที่จะทำด้วย
ไม่จริงฉันมีสิทธิ์
มีสิทธิ์อะไร พี่เคยคิดบ้างไหมว่าเปรี้ยวมันควรจะเติบโตมาสุขสบายกว่านี้อะ
แต่ฉันก็เลี้ยงมันอย่างดีที่สุด
เลี้ยงมันอย่างดี โดยที่ไม่ให้มันเข้าโรงเรียนไม่ให้มันคบใครเวลาโกรธมันก็ตบตีมันกักขังมันอย่างเงี้ยเหรอที่เรียกว่าเลี้ยงดูมันอย่างดีอะ
มันขัดคำสั่งฉันทำไมเล่า เปรี้ยวเปรี้ยวออกมาเร็วเกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่
เออพี่รู้แล้ว ขอบใจมากนะ เห็นพี่เป็นอย่างนี้ทีไรอ่ะฉันก็อยากจะตายตายให้มันพ้นพ้นจะได้ไม่ต้องมาก่อกรรมทำเข็ญกับพี่แบบนี้อีก
นี่แกพูดอย่างนี้เหรอไปเลยไปให้พ้นไม่ต้องมาอยู่กับฉันทิ้งไปเลยทิ้งฉันไปให้หมดทุกคนไป นางทรยศ ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปฉันไปเอง
พ่อเป็นอะไรอ่ะ พ่อแกเขาของขึ้นอีกแล้วอ่ะ ไม่เปียกไข่มาใช่ไหม
แล้วพ่อไปทางไหนอะอา
เข้าไปในไร่อ่ะ ระวังตัวด้วยนะเปรี้ยวเขากำลังโมโห
พ่อ พ่อจ๋า
นี่แกออกมาได้ยังไงเนี่ย
เจ้าเปียกไปไขประตูให้ฉันนะจ๊ะ พ่อ ฉันเป็นห่วงพ่อนะ
ฉันบอกกันแล้วใช่ไหม ไม่ให้แกออกนอกบ้าน แกขัดคำสั่งฉันเลย
เอาเลยพ่อ พ่อจะตบจะตีฉันยังไงก็ได้ ถ้ามันทำให้พ่อสบายใจพ่อทำเลย
ทำไมอะฮะ ฉันสั่งอะไรแกทำไมแกไม่เคยทำตามคำสั่งฉันเลยทำไม จะลองดีกับฉันใช่ไหม ฮะ หรือว่าเห็นฉันเป็นไอ้หน้าโง่ ที่แกจะลองที่แกจะลองอะไรเหมือน
เหมือนใครพ่อ พ่อพูดมาสิ
เหมือนไอ้คนข้างนอก เหมือนไอ้คนกรุงเทพ ที่แกแอบไปคบ
คนข้างนอกที่พ่อว่าเนี่ย ฉันก็ไม่เห็นว่าเขาจะเลวร้ายอะไรเลยอ่ะ
นี่แกแอบไปพบมัน แล้วแกมาหลอกแกทำไม
ฉันไม่ได้หลอกพ่อนะฉันไม่ได้โกหกพ่อนะฉันแค่ไม่อยากให้พ่อไม่สบายใจอ่ะ ฉันโตแล้ว ฉันพอจะมองออก ว่าคนไหนเข้ามาดีมาร้าย แล้วคนกรุงเทพที่เขาเข้ามาทอดกฐินกันนะ เขาก็เป็นคนดีมากๆ อย่างคุณอังสุธร คุณทิพย์จันทร์ เขาก็เป็นคนดีอ่ะ ไม่เชื่อพ่อก็ลองไปคุยกับเขาดูสิ
อังสุธรทิพย์จันทร์
ใช่
ฉันจะพิสูจน์ให้พวกมันเห็นว่าฉันมีความสามารถ และฉันก็จะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้ดีเลยคอยดู
พ่อเคยได้ยินชื่อเขาไหม เขายังอยู่ที่วัดเลยนะพ่อ ถ้าพ่อไม่เชื่อเนี่ยพ่อไปดูก็ได้
ไม่ ต้องไม่ใช่ ต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช่มัน ฉันจะไม่ยอมให้มันมาพากอะไรจากฉันไปทุกสิ่งทุกอย่างฉันไม่ยอม
พ่อ
ฉันไม่ยอม
ฉันอยู่นี่ไงพ่อ ฉันไง เปรี้ยวลูกพ่อไง ไม่มีใครพากฉันไปจากพ่อหรอกนะ
ใช่ แกเป็นลูกฉันฉันเลี้ยงแกมา แกอย่าไปหลงเชื่อมันนะ
พ่อหมายถึงใครอะจ๊ะ
ก็ไอ้อังสุธรไง
ทำไมพ่อถึงรู้จักเขาอะ
สารเลวนั่นมันคิดเหรอว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง แล้วนี่แกบอกป่ะว่าแกอยู่ที่ไหน
เปล่าจ้ะ ฉันแทบจะไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลย
นี่แกนั่งอยู่นี่ แกอยู่ตรงนี้นะฉันสั่งห้ามแก ไม่ให้แกออกนอกบ้านไม่ให้แกออกไปไหน แกไม่ต้องลุกไม่ต้องเถียง แกต้องนั่งอยู่นี่ หุบปากนั่นจะเถียง เอา ดูสิ ฉันจะนั่งเฝ้าแกอยู่นี่ทั้งวันทั้งคืนแกจะออกไปได้ไหม